ก็กล่าวสวัสดีไปทาง FC และผู้ชมทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับ ก็กล่าวทักทายไปทางทีมงานพลอยจะของคุณไพโรธครับผม ติดต่อรถเกี่ยวรถตีดินก็ 0899234345 ตัวนี้ตัว ล่าสุดครับ เลดเงาทั้งคันเลยครับคันนี้ครับ สวยๆหล่อๆเหมือนเดิมครับ ช่วงลงช่วงล่าง คันนี้น่าจะ ได้ไปเกี่ยวหลายที่แล้วครับ นี่ครับใบธงใบแท็กก็มีร่องรอยการไปเกี่ยวข้าวมาแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ ใบแท็ก ทำสีลวดลาย ก็แล้วแต่ อู่แต่ค่ายเนาะดูครับช่วงลงช่วงล่าง ลูกล้อเลอร์11 ลูกครับไซส์มาตรฐานครับ นี่ครับเลสสวยๆเลยผู้ชม นะครับ มอเตอร์ ก็ Hino JO ครับ260 แรงครับผู้ชม ครับโล่งมากเลยผู้ชมดูครับ เวลา service นี่ง่ายเลยครับ รถเกี่ยวเดี๋ยวนี้เขาจะเน้นโล่งแล้วก็การ service เปลี่ยนสายพานให้มันสะดวกเนาะ ก็อยู่ที่การดีไซน์แต่ละค่ายแต่ละอูนะครับผม ชอบใครชอบมันเนาะผู้ชม แต่สวยทุกอูทุกค่ายนะแต่วันนี้ก็มารับชมพอเจริญพัฒนาครับ สวยๆหล่อๆเลยผู้ชม ลูกดาวใหม่เลยครับ จะใส่คันไหนเนาะคันนี้ หนวดยังใส่ไม่เสร็จเลย ตัวนี้ลูกค้าเขาซื้อไป ชุดที่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่รถโชว์อ่ะ
อ๋อนี่รถโชว์
แล้วเอากลับมาเกี่ยวข้าวมั้ง
อ๋อรถโชว์เกี่ยวข้าวคนนี้หรือเปล่าขับไหมอ๋อ
ครับ
คันนี้ตัวล่าสุดใช่ไหม
ใช่สุด
อ๋อตัวรถโชว์
โชว์ล่าสุดอะ
ตัวโชว์ล่าสุดเลยครับไปเกี่ยวได้กี่ร้อยไร่เนี่ยช่าง รู้เปล่า <laughs> อ๋อช่างไม่รู้ก็บอกเนี่ยรถตัวโชว์ครับตัวนี้ตัวโชว์ตัวใหม่ล่าสุด 2025 ครับผม โล่งดีครับผู้ชมดูครับ โล่งๆเลยครับ กว้างด้วยโล่งด้วย เลดทั้งนั้นเลยครับเลดทั้งคันเลยผู้ชม หน้าก็หล่อเหมือนเดิมครับ หน้าหนุมานครับ คันนี้เป็นตัวโชว์ครับผู้ชม เนี่ยถังน้ำมันก็เลดนะผู้ชม ตึ๊บนี่ครับ อันนี้แถมหรือเปล่าช่าง อ๋อกระติกน้ำนึกว่าแถมเนี่ยครับดูข้างบนนะครับ สวยนะครับผู้ชมเนี่ยครับเลด เงานี่สติ๊กเกอร์ 3M ครับเวลาตอนคืนจะสะท้อนแสงครับ นี่ดูครับช่วงข้างบน นี่ครับมีไฟ ระยิบระยับตอนกลางคืนด้วยครับ สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับ ก็จะมีตรงที่เวลาเราขึ้นมาข้างบนนะครับยืน เดินแล้วก็สะดวกดีครับแล้วก็จะเป็นตะแกรงนะครับตะแกรงเลด แล้วก็กันมี ตรงนี้กันด้วยครับ เวลานั่งมองไปข้างล่างนี่ ทิวทัศน์นี่จะมองชัดเจนเลยผู้ชม ลงไปก่อน อึ๊บ อึ๊บ นี่ก็น่าจะได้ลงไปเกี่ยวนาปีเหมือนกันครับแต่ไม่รู้ไปที่ไหนเนาะ ผมยังไม่ได้สอบถามคุณไพโรจน์เลยผู้ชม พอเจริญพัฒนา เสียเบนซ์ 0844568226 ช้างดีเซล กาวนาน่าจะเป็นช้างดีเซลครับผู้จัด สรรให้ครับ ทางนี้ก็บิ้วใหม่เหมือนกันครับช่วงลงช่วงล่าง ก็พร้อมลุยนาปีครับอีกไม่กี่วันก็ได้ลงนาปีแล้วครับเนี่ย อันนี้ช่าง ระดับนี้เลยนะครับประจำการอยู่อู่ป่าไพโรจน์ครับเนี่ย ทำได้ทุกอย่างครับช่างคนนี้เกี่ยวข้าวก็ได้ <laughs> ไล่หนูก็ได้ใช่ไหม ได้หมดเลยครับ ดูคันนี้อีกคัน รถนอกค่ายก็ได้มาจัดทรง พอเจริญครับผม ซับแม่เนาะ
เดี๋ยวดูก่อน
ช่วงลงช่วงล่างน่าจะทำใหม่หมดเลยครับเนี่ย นี่ อันนี้คันใหม่ ป้ายแดงเลยครับ กำลังขึ้น ตู้ขึ้นอะไรแล้วครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดเยอะอยู่ครับเนี่ย ตัวล่าสุดนะครับนี่ เลททั้งคันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงช่วงล่างแล้วก็ตู้ แล้วก็ปากก็ยังอีกรายละเอียดยังอีกเยอะครับผม ก่อนนาปีมั้งครับคันนี้ เกลียวดัน โซ่คอเนี่ย3เส้นเลยครับ นี่1 2 3ปากเกลียวน่าจะ3เมตรอุ้มที่2 ตัน 5ครับผู้ชม ไซส์มาตรฐานทางอู่พอเจริญพัฒนาครับ มาดู ระเบียบการช่างครับผม รถกระสอบครับผมรถรุ่นกระสอบเนาะ นี่ครับระเบียบการช่างได้มาทำการบิ้วที่อู่ พอเจริญหรือเปล่าครับเนี่ย ก็ได้ทำการบิ้วที่อู่พอเจริญครับ ของคุณไพโรจน์ครับผม อันนี้ลูกละเลอ2 4 6 2 4 6 8 10 10 ลูกครับผม ก็ได้ เครื่องยนต์ของอะไรครับผู้ชม อีซูซุครับ เครื่องยนต์ของอีซูซุ ได้กับการช่าง
ไม่ใช่เรื่องอะไรพอมั้ง
ไม่ค่อยจุกจิกเนาะช่างเนาะ อันนี้ที่ช่างเขาใช้ตรงโซ่เขาเรียกอะไรนะโซ่คอเนาะ
ครับผม
เนี่ยครับ เนี่ยครับ3 เส้นครับบอกมันไม่ค่อยจุกจิกเนาะมันไม่ค่อยติดนะ
ไม่ค่อยจุกจิก
ไม่ค่อยจุกจิกและใช้ดีด้วยครับแต่แล้ว
แต่ทนอ่ะทนอ่ะ
แต่อู ครับแต่อูพอเจริญจะใช้3 เส้นครับ แต่มันอาจจะบางอูก็ใช้2เนาะ
ใช่ครับ
แล้วแต่ชอบใครชอบมันครับ แต่ช่าง พี่คนที่เขาขับคันนี้ก็บอกใช้ดีทนด้วยครับ